จะต้องมีการสมมติสมัญญาจันทานุมัติเพื่อสะดวกแก่ผู้ฟังและก็ผู้เทศชยเมวหังนิสินังสัมปติชามิ ท่านไปสมมติสมัญญาจันทานุมัติองค์อยู่ตึงนี่เราอาจสงนี่ไม่มีเครื่องนี่ล่ะมีเครื่องอยู่ทั้งใน นี่คือ อาจารย์ดาวจันทร์ดาวจันทร์สิทธิ์สำรวยเพิ่นอยู่บ้านโคก บ้านโนนน้ำเจียงตำบลโคกกลางอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีองค์นี้มาไก่จักน้อย อยู่เราเขาสวนกวางเลยไม่ใช่โนนสะอาด ให้เพื่อนรับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของลูกไส้ซื่อโสรตะหน้าที่ของลูกไส้เด้อ องค์พูนอยู่ในคนละฝากหัวพุ่นอยู่แล้วน้ำหมงมูไม่ใหญ่พุ่นอยู่ในในองค์น้อยๆอยู่ทั้งในองค์พุ่นให้เป็นลูกหลา ลูกหลาเสื่อมมัลลิกาเป็นลูกสาวของเมจันทิมา เพิ่นอยู่ชื่อเสียงเรียงนามของเพิ่นคืออาจารย์แก่นเพชรโสภณเมธีหรือหลวงพี่เซมมี่ศรีอีสาน สำหรับหลวงพี่เซมมี่ศรีอีสานหรือว่าอาจารย์แก่นเพชรโสภณเมธีเพิ่นอยู่บ้าน ดอนหันตำบล ชุมเพอำเภอชุมเพจังหวัดขอนแก่นย่อนๆไปทั้ง ชัยภูมิไปจังน้อยไม่ไง ให้เพิ่นรับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของลูกสาวอาจารย์ดาวจันทร์เป็นลูกไส้ใหญ่เด้อ สำหรับตัวอาตมาภาพเองเจ้าหลานจันทร์ประจวบนอนนาบนอยู่วัดบันลาวบัวบานตำบลลาวบัวบานอำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม รับตำแหน่งแสดงหน้าที่ของเมจันทิมาเป็นแม่หมายผัวไตเศร้าปีกลัวโลกยิงชายปัทนีมีครอบครัวเป็นหูหูผู้ดีดี ดีลูกข่อยไม่ไง แต่ว่าสิบอกง่ายคือลูกยายบัวบ่บัว เอาบริตีคองเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเวลาเนาะตีคองบานี้อา เพื่อนจะได้สตาร์ทเครื่องดำเนินเรื่องสู่นิทาน มุง
พี่ตั้งขอรอไอ้วีของหน่อย <laughs> พี่ อ่า เจริญพรผู้ค่อยถ่ายโยมศรัทธาพุทธทาสขอโอกาสเทศเหล่อีสานเบื้องเงียงงวย <laughs> เจริญพรทุกตั้งไข่ทั้งหญิงชายให้มิตรมีมือนี่ฟังนิท่านมีคติปริศนาออกเอ่ยอ้างว่างเป็นข้อสั่งสอน เพิ่นหากว่าผู้ทำดีสิบ่เกิดเดือดร้อนนี่คือตอนของความจริงคุณโยมเอ๋ยหญิงก็ได้ชายก็ดีได้รับฟังโปรดจำไว้ นิท่านไก่จับเป็นไก่เห็นท่านตาว่ากันง่ายเห็นมาหลายมาเกลียวจังมาเว้าสู่ฟัง พ่อกวีจึงได้ตั้งเป็นเนื้อเรื่องบ่เครื่องขัดถือว่าเป็นข้องวัดได้กล่าวจาสอนไว้เรื่องยาเลี้ยงไก่บ่มีโตขันคุณโยมเอ๋ยอัศจรรย์เด้เนาะเพราะเหตุใดบ่หวนหูหรือบ่มีโตผู้ง้อยค้อนขันจากเถื่อสันบ่หรือหากมีแต่โตมีขันบ่เป็นสันบ่เนาะคนเฒ่าคิดอยากหัว มือนี้ยกต้นขัวนี่ท่านเด่นให้เห็นกันขันบ่ขันคุ้งสิเห็นอีกบ่โดนสิเห็นแล้ว ขอเปิดเปียวหู้แย่จับให้ท่านขันให้อยู่เด้อเท่าแม่จันที่มาเอ้ยมาล่องโวเบิ่งดูพวกคุณโยมเพิ่นนั่งจ่อรอท่ารับฟังเราตัวละแม่ใหญ่
ณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้ดำเนินหน้าที่ของผู้เป็นแม่ชื่อว่าจันทิมาเป็นหญิงไม้สามีตายได้นานแล้ว ในวันนี้ผู้เป็นสะผู้เป็นมารดาอยากจะสั่งสอนลูกสาวและลูกชายของตนให้รู้จักการวางตัวการครอบครองทางครอบครัวจะเป็นสุข จึงเรียกลูกชายและลูกสาวเข้ามาสู่ที่ใกล้จึงเผยวาจีขึ้นไปว่า มัลลิกาโสรตาเอ้ยอยู่ใส่นอนอหล่ามาหาเมจะข้าวเนเมมีเนี่ยสิปากเว้าซ้องเจ้ามันอยู่ใส่ มัลลิกาโสรตาเอ้ยน้องอ้ายพี่มานี่จะคำเนลาเอ้ย
อนุสนธิลำดับแห่งพระสัทธรรมเทศนาวาระโอกาสบัดนี้อาตมาภาพผู้ได้รับแล้วซึ่งคำสมุติสมัญญาฉันทานุมัติจากเจ้าประคุณสุนทรเมธีธรรมาสโนนได้มาโยกโยนโอนตำแหน่งแบ่งหน้าที่ของผู้เป็นลูกชายให้ได้รับบัดนี้หน้าที่นั้นได้มาถึงแล้วจึงจะได้ดำเนินตามบุพประโยคของตนสืบต่อไปใจความว่าฝ่ายว่าโสรตะผู้ลูกชายเมื่อได้ฟังบรรยายของบรรดากล่าวเช่นนั้นจึงได้พลันตอบไปว่าอีแม่เอ้ยแม่นแม่มีการห่อนอันใดน้อจึงเอิ้นเหียกโสรตะมาหอดแล้วมีแน่เว้าให้บอกมาเด้อแม่เอิ้นลูกเอิ้นเต้าวอนวอนมีเรื่องมีเล่าอย่างสิเว้าสิจาติละแม่
มีมัลลิกามาไปลา
มุงกูก็งักอยู่แถวนั้นแหละอีแม่ก็สิมาอยู่ที่น้ำก้นนั่นแหละ
สาธิตาปณะฝ่ายว่ามาริกาบุตรสาวเมื่อได้ฟังมารดากล่าวกับพี่ชายว่าให้รู้จักในการวางตัวในครอบครัวจะอยู่เย็นและนางก็เห็นด้วยกับผู้เป็นมารดา มันก็ทราบดีว่าเรือนสามน้ำสี่นั้นควรจะทำอย่างไรจึงกล่าวไขกับมารดาของตนออกไปว่า อีแม่เอ้ย แม่สอนไว้ลูกจื้อจำลูกบ่เลยดอกจากเทือ
เออดีแล้วลูกเอ้ย
ลูกยังจำเจอได้เอามาใส่อยู่ประจำมาใส่อยู่สุญญามในตัวละแม่จ้า อาแม่นเว้าอีหยังก่อกับอายนั่นน่ะมัลลิกายังบ่ทันได้เข้าใจอยู่เด้แม่
คือจังสี่ดอกลาเอ้ย เห็นแม่บัวเพิ่นเฮ็ดบุญหาสามีของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญหาพ่อน้อยแม่ก็เลยคิดฮอดพ่อของเจ้า
จ้า
คันบ่เฮ็ดบ่แล้วเป็นปิ่นเปียวอยู่วางใจอีกในใจลึกๆว่าอยากเฮ็ดบุญแจกข้าวซ้ำโควิดมันซ่ามันสั่งไปแล้วจากส่วนโลกคนเต่าเฮ็ดบุญยามแม่พร้อมสันดอกเฮ็ดบุญหาลูกหาหาพ่อของเจ้าผู้ล่วงไปแล้วนี่ประการที่หนึ่งอีกประการที่สองแม่ก็อยากให้ลูกเต้าย่ำพอไตไปแล้วให้รู้จักหน้าที่ของเจ้าของหน้าที่ของโลกผู้ชายลงทั้งหาอาจทั้งสามปริศนาธรรมที่พ่อเคยสอนแม่เคยบอกเคยเว้าหน้าที่ของโลกผู้ยิ่งคือเฮือนสามนำสี่พ่อสิหูพ่อบดลาฟังแม่สิเว้าสู่ฟังเด้อเป็นจังใด มื้อนี้พวกเจ้าต้องสองกูสองคนก่อนสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาฟังแม่เว้าซอก่อนหลา
เอาลองเว้าเบิ่งแม่สินั่งฟังอยู่ในบอกสอนลูกก็ดีคือกันแล้วแม่โดนๆจังสิได้มาฟังเธอหนึ่งเอาลองว่าดูเหรอแม่
บัดนี้ ขอนจะเลยเผยอ้าง เปิดกา จางดอกคำกลอน จะเลื่อนพรกัดนาโยมกูติฟังรักทั้งขาย บุญจะลายจังนี่มา โนเจอน้ำดอนดอนมา กินกันยังคือ เก่า มาเจิดโยมคือจังเว้าจะเล่นมันมืนวาดสา มากันหลายต่างบ้านถือเป็นญาติกันในธรรมมากความงานถือเป็นบุญขอปากกุณกิจนุนพร สุขสบายดีโบ ไม่ไงตึกลีกันจะเกือบอง อย่าลืมเด้องวดหน้า หนึ่งสามกับหนึ่งเก้า เอาเขียนไปก่อนพะนะ มันก็เป็นเสียงใหญ่ๆอย่าเห็นเสียงใหญ่ให้แม่เลยเด้อแม่บ่มักโล ลาคำเอ้ยใน ก็เลยสิว่าว่าแล้วเขียนไว้ก่อนสิลืมพะนะ จักหัวมองนี่ละ เมียใหญ่เอ้ยอภัยเด้อพี่น้อง ที่เว้าเล่นถือเป็นเรื่องธรรมดา เหตุนิทานปริศนาอ่านต้องไปตามเรื่องเพียงแค่ฝูงคนเฒ่า โบราณเฮา เว้า วาน อย่าเลี้ยงไก่นั่นนาตกขันจัน แห่งบ่ มี เหลือกแม่นไก่เมตีจึงมิดมีบ่มีขัน ขันมาเป็นปัญหามังบ่เอา บ่เอา ตั้งเตดอนดาคุณ บัดนี้มุนมาเข้า ในนิทานตามของเรื่อง ยังมี ยาเท่าผัวตายเลี้ยวตั้งแต่นั้น อยู่ปนกัน กับเพื่อนบ้านเสียดอยากเองอนาถามีบุตรตาและบุตรีเดียพำเกียนักแข้งไว้ กว่าตายไปแต่ดอกชอยังน้อยโอ้ยแกสั่นกันสวัสดพันกลัวตายลูกก็เป็นกำพร้าทั้งสัมพอ บ่มี นะ โอ้ยในตอนนี้ นับตั้งแต่มือนั้นจนมาคอดมือนี้ลูกข่อยสองน้องพี่ไว้ขนองลูกทั้งสองคันชัย ใหญ่จะรถมาเลี้ยง เนี่ย โอ้ยในตอนนี้แนวได้ดีเมกตานทำวันหวานตานตอดผิดชอบได้จอบด้วย ลูกเลี้ยงลูกให้ลูกอาภัย ลูกของฉันนับมาพอ ใส่ได้ลูกผู้ใหญ่ก็คือกันลูกอยากเอาอา ลูกตำสูงเสมอดาม เนี่ยดวงบัดโน มของคอย ยายจันตีบมาก็ใส่แก้มปานกุหลาบแลกแก้มเนี่ยคือเกิดได้ดอกไม้ บาน ยามไปใส่มาใส่ นี่แต่คนนับหน้ากันถือว่าเป็นคนดีบารมีโย ยิงกันดังกระแสงกระบองไต แตกหายใจน้ำเจียวลูกทั้งสองน้อง พี่ ยันลืมเห็นประเพณียันคนตีว่าสัวซาเจียนทำเบาลูกเจ้าของ ฟังเด้อล่ะโสรตาเอ้ยฟังเมติถามเด้อ โสรตาเอ้ยเขตจังไหนทางจังสิถึงตังสมกับว่าดอกเป็นช่อยความด้วยปีตนาทำให้ห้ามหอนความรู้ รู้จากลุงข้างหา อาทั้งสามเจ้าลูกไป มันลิกา ลูกแก้วเป็นสาวเลี้ยวลูกไป น้ำคือเฮือนสามน้ำสีนั้นเป็นนาเทียสัตว์ เขา เว้าบังดูคนดีบัดแม่พาที่ตาน ผาดลักการหัวคอ คำสอนที่มีก้าวโซลตะโอ้ยเจ้านั้นผมเป็นบ่าว อย่าลืมคำ เมียว่า จำเขา ใส่ มาลันโน จังสันละโซลตาเอ้ยหน้าที่ลูกของลูกผู้ชายลุงทั้งหาอาทั้งสามพ่อจะจำจื้อได้บ่ที่เมบอกเว้าเคยสั่งเคยสอนน่ะ
เอาแม่เอ้ยผมนั่งฟังเจ้าเว้าเจ้าว่าอยู่นี่ก็หักดีตัวละแม่มีโอกาสบอกลูกบอกเต้าเรื่องลุงทั้งหาอาทั้งสามที่แม่เว้าแม่ว่าหรือว่าอีพอตอนเราบ่ทันตายแล้วก็เคยเว้าสู่ฟังผมจื้อได้จำได้อยู่แม่บ่ลืมดอก
เอากันว่าจื้อได้เว้าสู่เมฟังมึงดูทวนความเก่าความหลังของกินบ่กินมะนาวของเก่าบ่เรามันลืม
โอ้
สิว่าได้ตาปากแม่บ่เสือเด้ลูก
มันบ่มั่นใจเพิ่นนี่ยายมันตัวมันต้มว่าติทำท่าว่าซื่อๆว่าติอีแม่
กะสิเว้าข้อแล้วไปจังซี่นะอย่ามันเฮ็ดบ่ได้อย่ามันจำบ่ได้เว้าสู่แม่ฟังดูคำ
<laughs> เอา คันอีแม่ว่าจังซั่นลูกก็สิเว้าสู่ฟังหาจื้อได้จำได้ถูกต้องคือเว้าคือว่าเด้อแม่เด้อ
เออพวกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นสิได้ไปบอกลูกบอกเต้าเพิ่นนำตัว
เอาฟังได้เป็นไงบทที่ผู้อาจสิว่าให้ฟัง นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะ ระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะ วะโต อะระ หะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัม พุทธัสสะ บัดนี้ เจริญพรกยุมทานประชาทานสาธุชนทุกทุกคนที่มาฟังเทศนาในวันนี้ โชคอีหลีจังเห็นหน้าบุญนำพาจังได้จวมจังว่าเจ้าและแขวจังว่าแขวและเจ้าจังมาพร้อมดอกความงาม ขอขอบคุณทุกทุกท่านผู้ฟังเทศนาก่อนบ่อาวรณ์นำเลยกะเวียกงานการบ้านอยู่จิตการเศร้าวุ่นมาทำบุญบ่ว่าวุ่นนี่แม่เอ้ยตั้งใจให้เป็นบุญคอยสะดำรับเรื่องพระธรรมขอเทศนา นำว่าใจแก่กามให้เกิดค่ามหาศาลผลของศีลของท่านให้มากมูลพูนเพิ่มเสริมพลาเต็มตั้งบารมีให้กาแก่สมเป็นพ่อเป็นเมียพาลูกหลานพี่และน้องให้เห็นมองปองพระธรรม แสนประเสริฐเลิศล้ำขอให้เกิดอานิสงส์เกียรติจำนงประสงค์บุญให้เกิดคุณหนุนช่วยอุทิศถึงคุณพ่อน้อยร้อยสาคูที่มรณะมวยให้สมใจเกตวานมโนมาตปานีท่านดวงวิญญาณให้รับรู้สู่ขึ้น ทรงสนอง งให้ได้ไปถึงห้องสวรรค์โลกเมืองแม่นอยู่สุขาวดีแดนเทพไทยทรงถึงได้อยู่ถึงสวรรค์ฟ้าเทวดาหุ่มเฮสมใจพอใจเมียคณะญาติทุกทุกท่าน ให้บ้านแม่ เสือนมาโน อาสาธุเด้อดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อหน่อยลอยสักไปอยู่ภพใดภูมิใดก็ให้รับหูรับทราบเด้อเมื่อนี้ลูกๆหลานๆญาติพี่น้องได้ทำบุญไปหาทรงพลาไปให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลอนุโมทนานำลูกได้พอเด้อแต่หากว่าวิญญาณของเจ้าตกทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์กันมีสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปสมความมุ่งมั่นปรารถนาของญาติพี่น้องด้วยสาธุ บัดนี้ เอาฉันจังแคมประตูทางกระแสธรรมอันล้ำค่า เป็นธรรมน้องเทศนาตั้งโสตาคอยรับแหวนสิไขทางแม่นาที น้ำปองเนียมหากบ่ใหญ่เอาแก่แต่ว่าใส่เย็นลึกยิ่งก็ของของควรโยมบ่หมุนปิดกันน้ำของฉันคงไหลลองแม่น้ำสีน้ำพองโยมยังสามารถการอัดแหวมเป็นเขื่อนแข็ง น้ำธรรมะบ่มีฝนบ่มีแรงคือน้ำแม่ขี้มูลเปรียบคือบุญบ่ลำเอียงเที่ยงตรงบ่งอคง ขันไผแก่ประสงค์ต่างคงสมหวังบ่แปรเปลี่ยนบุญหักไหลวนเวียนเลี้ยวน้ำแก่พวกหมู่จอมให้เย็นเชื่อนอยู่บ่เศร้า ในมือนี้น้ำเสียงพระสามองค์นี่ละเจ้าหอสิไหลพันประสานจิตไปได้ฟังในควรคิดกะไตต้องไปตามเรื่องน้ำเมืองไหลมาทอนโยมฟังก่อนอย่าเฝ้าอิ่มเด้อเชิญ